อ้าวล่ะครับถึงที่หมายแล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา นอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ งามวงวานครับวันนี้มี รายการสัก หนึ่งรายการนะครับก็เป็นพวก เป็นพานนะครับพานพุ่มเป็น ถมทองงานถมทองนะครับดูว่า จะเป็น สมบูรณ์ไหมนะครับราคาจะต่อรองได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ครั้งนะครับที่เรามาทำงานนอกสถานที่นะครับ ตามไปครับ ชั้นอาหาร ที่ว่า ลูกค้า FC นะครับจะรออยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับนี่ก็เป็น FC นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ นี่นะ เป็นเขาเรียกพานถมทอง
ใช่
พานถมทอง พานถมทองถมเงินนะครับถมเงินเนี่ย ตั้งแต่สมัยอยุธยานะ
อืม
แล้วก็เป็นพวกถมลงยาก็ทางใต้ก็เยอะนะ
อืม
แต่งานถมทองเนี่ยเป็นงานทางภาคกลางรัตนโกสินทร์นะครับ
รัตนะป่ะฮะ อ๋อ
แต่งานพวกงานถมหรืองานพวกนี้
ครับ
จะมีมาตั้งแต่ สมัยสุโขทัย
อ๋อสุโขทัยนะ
นะมาอยุธยามารัตนโกสินทร์เป็นการถ่ายทอด
อืม
นวัตกรรมถ่ายทอดเกี่ยวกับงานฝีมือนะครับ
อืม
เรียนให้ทราบว่าถ้างานถมทองเนี่ยก็ตั้งแต่ต้นๆอยู่กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
แต่เขาบอก
ตั้ง งานพวกนี้นับว่า เป็นของมีค่านะเป็นของสวยงามแล้วก็เป็นของที่
อ๋อมีค่า
ปัจจุบันเนี่ยมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วนะก็ยังมีคุณค่าทางนักสะสมเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็หายากขึ้นนะแม่ผมนี่ล้วงไปล้วงมาไม่ใช่ล้วงแว่น
เออครับพี่
ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ
ได้ไม่เป็นไรครับพี่ดูได้เลย
รายละเอียดนิดนึงว่า งานแตกงานอะไรหรือเปล่า
อืม
พวกนี้จะมีการซ่อมการแซมมาตั้งแต่โบราณเหมือนกันนะครับ เป็นน็อตใช่เนี่ยสมัยงานโบราณนะครับจะเป็น อย่างนี้ครับ ก้นเขาก็จะ เป็นทองแดงนะเพื่อให้ยึดกับตัว พานนะครับ
อืม
ฐานพานเนี่ยนะครับยึดกับตัวพานและมีข้อแหวนรัดด้วยนะ
อืม
นี่เป็นงานเก่า
แต่ใบนี้มันสวยนะพี่มันทองแค่มันสวยนะ
วัสดุนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเงินนะครับแล้วก็ถมทองทำไมถึงเรียกถมทองครับ นี่ครับเป็นทองคำแท้ๆนะครับทองคำแท้ๆแล้วก็เป่าให้ทองคำเนี่ยนะครับยึดติดกับเงินนะครับแล้วก็ลงถมในที่มันสีดำนะครับสีดำนะครับ
อืม
แล้วก็ลายข้างนอกเนี่ยพื้นนะครับเป็นพื้นเนี่ยก็จะลงดำ แล้วถมทองก็จะเป็นลาย ดอกเป็นลายดอกพวกนี้นะครับเป็น ทองคำแท้ๆนะทองคำแท้ๆนะครับเขาพ่นเป่าไฟแล้วก็รีดนะครับให้ตึงนี่
อืม แล้วเขาเรียกช่างสิบหมู่อะไรอย่างนี้ป่ะครับพี่
น่าจะประมาณเขาเรียกช่างสิบหมู่ครับช่างสิบหมู่สมัยก่อนช่างสิบหมู่เนี่ย มีเฉพาะในวังนะครับสมัยต่อๆมาก็ จากช่างสิบหมู่ก็จะมีลูกหลานเนี่ยมาทำข้างนอกเหมือนกันนะครับมาทำด้านนอกแต่ว่ายังคงคุณค่ากับ งานฝีมือจริงๆนะครับโอ้เจ้าของก็อายุมากแล้วนะครับได้เขาเรียกว่าได้มรดกตกทอดมานะครับ
ห้า ใช่ใช่ใช่พี่
ลูกคนเล็กนี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ลูกคนเล็กกว่า15
ลูกคนเล็กนะครับของเจ้าของ พานพุ่มนี้นะครับอายุ 85 ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับแล้วคุณพ่อจะอายุเท่าไหร่นะครับแค่ลูกเนี่ยอายุ 85โอ้โหคนเล็กด้วยนะ
อืม คนเล็ก เล็กสุด
โอ้ยตายตายนะครับ เป็นของเก่าแก่จริงๆนะครับเป็นของเก่าแก่จริงๆนับว่านับวันแต่จะมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นและหายากด้วยนะครับ แม่ใบนี้ นับว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ เรียก
เช่นกันครับพี่
นะครับแหมเป็นเกียรติมากเลยนะครับ แหม FC กันประจำนะเป็นแฟนกันเรื่อยก็ต้องแบ่งของกันเก่งนะครับหาของสวยๆงามๆอย่างนี้ได้
ใช่ใช่ อ๋อครับพี่
ปัจจุบันนี้เรียกว่าหายากมากนะครับ
หายากใช่ไหมครับพี่
ปัจจุบันมีการสะสมนะครับมีการนิยมนะครับแล้วก็พวกคนที่พอมีสตุ้งสตังเนี่ยเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเยอะจริงๆนะครับ
อืม
หายากนะครับนับว่าในท้องตลาดนี่แทบจะหายากมากแล้วนะครับ ก็แหมนะครับได้มีโอกาส ได้ชมพานพุ่มนี้นะครับ เอาไว้ EP หน้านะครับเราจะนำเสนอนะครับอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกัน EP หน้าครับผมเดี๋ยวต่อรองราคาก่อนนะครับนะ